Fair enough ไม่ได้แปลว่ายุติธรรมมากพอนะคะ หลายคนน่าจะเคยได้ยินสำนวน fair enough กันอยู่บ้างนะคะ สำนวนนี้เราจะไม่แปลตรงตัวค่ะ แต่เขามีความหมายว่า ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณพูดออกมา ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณตัดสินใจทำลงไป เช่น เราบอกเพื่อนไปว่า I'm not coming to the party tonight. I have a dentist appointment. ฉันจะไม่ไปปาร์ตี้คืนนี้นะ พอดีว่ามีนัดหมอฟันน่ะ เพื่อนอาจจะตอบกลับเรามาว่า Fair enough. See you on Monday then. เข้าใจได้นะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเจอกันวันจันทร์ละกัน Fair enough. See you on Monday then. หรือถ้ามีเพื่อนมาขอยืมเงินเรา เราบอกเขาไปว่า ฉันจะให้คุณยืมเงิน ถ้าคุณคืนฉันภายในสัปดาห์หน้า I will lend you my money if you pay me back by next week. เพื่อนโอเค เพื่อนตอบว่า fair enough ฉันเข้าใจ ฉันโอเคตามนั้น นอกเหนือจาก fair enough แล้วก็ยังมีประโยคอื่นที่มีความหมายว่า I understand มาฝากทุกคนด้วย จะได้ไปฝึกใช้กันนะคะ อันแรกก็คือ I get what you mean. I get what you mean. ฉันเข้าใจว่าคุณหมายถึงอะไร หรือแบบสั้นๆ I get you. I get you ก็คือ I understand you หรือจะเปลี่ยน you เป็น it ก็ได้ I get it now. ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว I get it now. ประโยคถัดมาใช้บ่อยที่สุดเลยค่ะก็คือ I see. I see มีความหมายว่าฉันเข้าใจ ฉันกำลังตั้งใจฟังสิ่งที่คุณกำลังเล่า เพราะฉะนั้นถ้ามีเพื่อนกำลังเล่าอะไรให้เราฟัง เราสามารถตอบกลับเขาไปว่า I see. และถ้าเราทั้งเข้าใจแล้วก็เคยมีประสบการณ์คล้ายคลึงกับเขาเลย ก็สามารถใช้ประโยคว่า I know what you mean. สองประโยคถัดมาใช้ในความหมายว่าฉันเข้าใจคุณนะ ฉันเห็นใจคุณนะ I feel you หรือ I hear you. I hear you ในที่นี้คือฉันเข้าใจคุณ หรือพูดยาวๆ I hear what you are saying. ฉันเข้าใจคุณนะ ฉันเห็นใจคุณนะ เช่น มีเพื่อนมาพูดกับเราว่า My boyfriend wants me to spend time with him every day. แฟนของฉันนะอยากจะใช้เวลากับฉันทุกวันเลยอะเราจะแสดงความเห็นใจกับเขา ตอบกลับเขาไป I hear you. Maybe you can explain to him how busy you are. ฉันเข้าใจคุณนะ บางทีคุณอาจจะลองอธิบายให้เขาเข้าใจว่าคุณน่ะยุ่งมากแค่ไหน I hear you. Maybe you can explain to him how busy you are. สองประโยคสุดท้ายก็คือ I see what you mean และ I see your point. ฉันเข้าใจคุณนะ ซึ่งเราสามารถใช้เขาในความหมายในเชิงที่ว่าแอบไม่เห็นด้วยนิดหนึ่งได้เหมือนกัน เช่น I see your point, but that can wait. ฉันเข้าใจคุณนะ แต่ว่าสิ่งนั้นอะไว้ทำที่หลังได้ หรือ I see what you mean, but that can wait ก็ได้เหมือนกันค่ะ ใครดูคลิปนี้จบแล้วลองคอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างนิดนึงสิคะว่า fair enough มีความหมายว่าอะไร เดี๋ยวฝ้ายจะคอยตรวจให้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามฝ้ายบน Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ เปิดการแจ้งเตือนต่างๆ ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ความรู้ภาษาอังกฤษมีอัปเดตให้ทุกวันเลยค่ะ